สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ เด็กๆห้องชั้นอนุบาลสองของคุณครูตุ๊กตาที่คิดถึงนะคะ วันนี้มาเรียนกับคุณครูตุ๊กตาอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง ความสำคัญในวันลอยกระทงนะคะ หน่วยวันลอยกระทงนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนนะคะ เด็กๆฟังเพลงกับคุณครูตุ๊กตาก่อนนะคะ ฟังเพลงนะคะ ฟังเพลงนะคะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เราเรียนเรื่องนี้นะคะก็จุดประสงค์ในการเรียน ก็เพื่อให้เด็กๆบอกความสำคัญของวันลอยกระทงได้นะคะ เด็กๆคะ เด็กๆอยากรู้ความสำคัญของวันลอยกระทงไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้นะคะ ตามคุณครูตุ๊กตามานะคะตุ๊กตาครูตุ๊กตาจะพาเด็กๆไปเรียน เกี่ยวกับวันสำคัญของวันลอยกระทงนะคะ วันลอยกระทงนะคะ เป็นวันเพ็ญ เดือนสิบสองนะคะเป็นวันสำคัญของชาวไทยวันหนึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ พวกเราจะประดิษฐ์กระทงนะคะกระทงน้อยๆ ประดิษฐ์ประดิษฐ์กระทงเพื่อไปลอยในแม่น้ำคงคานะคะเพื่อขอขมาพระแม่คงคา นะคะ เด็กๆคะเด็กๆอยากลอยกระทงไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากลอยกระทงเด็กๆต้องบอกความสำคัญของวันลอยกระทงได้นะคะ เป็นวัน ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนสิบสอง นะคะ ไปลอยที่แม่น้ำคงคานะคะเราจะประดิษฐ์กระทงไปลอยนะคะ นี่ความคือความสำคัญของวันลอยกระทงของเรานะคะ ท้ายบทเรียนนี้นะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำด้วยโดยการให้เด็กๆระบายสีกระทงให้สวยงามนะคะ ใบงานหนึ่ง แล้วอีกใบงานหนึ่งมีสองใบงานนะคะอีกใบงานหนึ่งให้เด็กๆโยงภาพ ที่เหมือนกันนะคะกระทงอันไหนที่เหมือนกันเด็กๆก็โยงไปหาที่เหมือนกันมีสองใบงานนะคะแล้วก็ส่งคุณครูตุ๊กตาทางไลน์โทรศัพท์เหมือนเดิม นะคะ พบกับคุณครูตุ๊กตาใหม่นะคะวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบายคิดถึงนะคะบ๊ายบาย